นี่นี่นี่มาถึงแล้วนะคะ
โอเคนะมาดูนะ
ว่าเราจะได้ของขวัญ แต่ว่าเบามากเลยนะเขาว่าจะมีตังค์ข้างในนะคะ
มา วัวน้อยคันเขา
ขั้นต่ำ 100ถึง100,000นะคะ ในกล่องจะมีเงินเป็นปึกเลยนะ แต่ว่าเบามาก แต่ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ มาลุ้นกัน มีคนแย่งกันสั่งเยอะมากเลยนะคะ แต่แบรนด์ไม่ขอบอกนะคะ
นี่ นี่เนี่ยคันเขามันเนี่ย
สาธุวันนี้วันหวยออกนะคะ ไม่ถูกหวยก็ขอให้ได้ของขวัญดีๆสักหน่อยนะคะ
ดูหน้าไอ้ซุง
แถมแถมแถม
ดูหน้าไอ้ซุง
หุย อะไรอ่ะ หุยมีซองมีซองสมพงษ์ ก็เท่าไหร่อ่ะ มีไหม อันไหน
ร้อยเดียวเสี่ยง 300
100 <laughs> ซื้อมา
เสี่ยง 300ไป
350เว้ย
โดนหลอกแล้วโดนจุแล้ว
เออขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เห็นปังๆได้มา100ก็ช่างไป เออ
แต่อันนี้เปิดขาย99 บาทว่ะแถมตังมาแถมร้อยขาย300ไป
มันได้100ไปก่อนจ้างมันก็ถูกหวยก็ได้ตังค์มาคืนแถม100ก็ยังดีเนาะ
มันจะได้ตังค์อย่างชื่อถึง300ไปก่อน ชงบอกแม่มึงเหรอมึงโดนจุ